ลุ้นข่าวดีล่าสุด เอสกันตพงศ์ร่างกายตอบสนองต่อการรักษา แฟนๆยังคงเป็นห่วงอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับอาการของเอสกันตพงศ์หลังจากวูบหมดสติในงานอีเวนต์ของช่องและแพทย์ยังหาสาเหตุไม่ได้ต้องดูอาการวันต่อวันนะคะล่าสุดวันนี้ค่ะก็มีข่าวดีให้ลุ้นเมื่อทางช่องต้นสังกัดก็ได้เผยว่าร่างกายของพระเอกหนุ่มเริ่มตอบสนองต่อการรักษาแล้วค่ะโดยก่อนหน้านี้ผู้จัดการส่วนตัวของเอสกันตพงศ์ก็ได้เผยว่ากำลังรักษาตัวอยู่ในห้องผู้ป่วยวิกฤตนะคะและแพทย์ทำการรักษาตามอาการที่เอสตอบสนองโดยปกติเอสเป็นคนร่างกายแข็งแรงแต่ช่วงนี้เจ้าตัวโหมงานหนักพักผ่อนน้อยเพราะตอนนี้เอสกำลังทำรายการของตัวเองและดูแลควบคุมการผลิตเองแทบทุกขั้นตอนต้องใช้สมองคิดงานเยอะมีความเครียดความกังวลในหลายๆด้านเพราะค่อนข้างที่จะทุ่มเทให้กับรายการนี้ค่ะงานนี้คนเบื้องหลังวงการหลายคนก็ได้ขึ้นข้อความส่งกำลังใจให้หนุ่มเอสนะคะและต่างเฝ้ารอปาฏิหาริย์ให้พระเอกนิสัยดีคนนี้กลับมาหาทุกคนอีกครั้งค่ะล่าสุดก็มีข่าวดีอีกครั้งนะคะเมื่อช่องสังกัดอย่างช่องเจ็ดก็ได้เผยว่าทางช่องปรึกษาแพทย์และพูดคุยกับทางครอบครัวอยู่ตลอดเวลาซึ่งอาการล่าสุดตอนนี้ร่างกายของเอสกันตพงศ์มีการตอบสนองต่อการรักษาแล้วค่ะส่วนความคืบหน้าต่างๆจะได้อัปเดตเป็นระยะอีกครั้งทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มเอสกันตพงศ์ขอให้อาการดีขึ้นในเร็ววันด้วยนะคะ